สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงแรกของมื้อวันที่ สิบสอง เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะกับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆ เด็ดๆ ดังๆ ค่ะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนมาติดตาม รับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะ สรุปโค้งสุดท้ายแนวทางตัวเลขจากหลวงพ่ออุดรค่ะในคลิปนี้นะคะ หลวงพ่อเล่ามาจับคู่ตัวเลขสามตัวให้นะคะ พี่น้องคะซึ่งหลวงพ่อเล่าจับสามตัวให้งวดนี้เป็นงวดที่สามนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะ สรุปโค้งสุดท้ายค่ะ แนวทาง จากหลวงพ่ออุดรนะคะ ตัวเลขแสดงว่าเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
อ่า
กราบนมัสการค่ะหลวงพ่อคะ
อาเจริญพรคุณโยม
ค่ะ
อาจังไหนนอโทรมาอาอาตมา
อ่า อัน ใกล้แล้วนะคะ ก็ได้โทรมายามถามตัวเลขพร้อมนะคะมื้อนี้ค่ะ
เยี่ยมยามถามข่าวติ
เยี่ยมยามถามข่าวถามตัวเลขน้ำค่ะ
เออตัวเลขตัวเลข ตัวเลขไม่มีเปลี่ยนแปลงมีแต่เพิ่มเติม
ค่ะ
อ่าอ่า เน้นกันนะคือเก่าอันละเลขล่างก็สิบเจ็ดกับสิบแปดทันละ
ค่ะ
อืมแต่ว่าเลขบนก็ เลขบนอ่าเลขบนสามโต
จ้า
สามโตขันจับให้อีกเที่ยวนี่เป็นเที่ยวที่สามเนาะ
สามหรือบ่คะงวดนี้
เออเที่ยวที่สาม
อ๋อ ค่ะค่ะ
เออเออเป็นงวดเป็นงวดที่สามที่ล่องจับสามตัวให้
อ๋อ ค่ะค่ะแม่นค่ะ
อ้าวสามตัวบน
จ้า
สี่หนึ่งเจ็ด
สี่หนึ่งเจ็ดค่ะ
ศูนย์เจ็ดสอง
ศูนย์เจ็ดสองค่ะ
ศูนย์สองเจ็ด
ศูนย์สองเจ็ดค่ะ
อ่าเน้นเน้นสี่หนึ่งเจ็ดกับศูนย์เจ็ดสอง
ค่ะ
อ่าแค่นั้นละกันวงตัวเดียวว่าว่ามากเลขบนเนี่ยมาก เจ็ดสองนั่นแหละ
โอ้ มาเจ็ดสองมาคะ
เออคันเลขบนเนี่ยถ้าว่าคันเลขล่างก็คือเก่าละ
จ้า
สิบเจ็ด
ค่ะ โอ้
อาตมาก็
คือดังแท้เนาะเนาะค่ะ
ดังแนวใดล่ะดังเพราะว่าเปิดดังบ่ เมื่อนั้นเมื่อนั้นอาตมาไปธุระออกไปข้างนอกก็แวะๆเห็น
<laughs>
สี่หนึ่งเจ็ดพอดีเลยก็ได้หยิบมาไปสองใบ
โอ้ ก็เลยได้ ได้จักใบคะ
ฮะ
ได้มาจักใบคะ
ได้มาสอง
โอ้
เอาซ้ำนั่นล่ะ
จ้า
พอได้ พอได้แอลน้ำกระเจ้าพอได้ฟังน้ำกระเจ้า
ไม่สองใบนี่ก็ตั้งแต่สิบสองล้านตัวน่ะ ค่ะ
เอาสาธุเด้อพอได้เฮ็ดได้สร้าง
ค่ะ
ให้มันเรียบร้อย
<laughs> ค่ะ
แต่ว่าอยู่ตอนนี้อยู่วัดก็บ่ค่อยมีหยังแล้วล่ะมันก็แล้วสิหมดแล้วก็ถือว่าพร้อมแล้วล่ะวัดอยู่นครพนมเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
อ่าตอนนี้เงินเงินเงินกฐินเด้อเงินกฐินเพิ่นได้เพิ่นได้ประมาณสี่แสน สี่แสนหกนี่ล่ะ
ค่ะ
สี่แสนหกพระเดชพระคุณหลวงพ่อหลวงปู่หลวงพ่อเจ้าอาวาสเพิ่นก็เลยเอาไปเทเทถนนจากหมู่บ้านมามาเข้าวัดนะ
จ้า
สิได้อยู่ดอกประมาณสองร้อยเมตรเทคอนกรีตนะ
ค่ะ
เอ่อสองสามแสนนี่ละนอกนั้นก็สิปูปูพื้นรอบโบสถ์ก็สิพอดีกันละ
อืม ค่ะ
ก็ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพผู้ใจบุญร่วมบุญร่วมศรัทธามาอีกที่หนึ่ง
ค่ะ
แล้วพอนี่ละบ่มีหยังดอกอันทั้งเงินปูบนละว่าตัวใดขันเที่ยวนี่ปูบน
ปู่อุบลแล้วเน้นไปทางศูนย์พุ่นล่ะค่ะเรา
บ่เราศูนย์บ่หรือเราศูนย์บ่หรือเลขเราได้ศูนย์
<laughs> เออ โอ้เราเลขเราได้ศูนย์เราบ่ได้ศูนย์ค่ะ
<laughs>
<laughs> เราเราบ่ได้ศูนย์ดอกแต่เลขเราได้ศูนย์ค่ะ
เออจ้าจ้าแต่ว่าของอาตมาก็นั่นละโยมแม่บอก
จ้า
เอฟ ซี ฝากถึง เอฟซี
จ้า
ทุกคนเด้อใส่ใส่ปัญญาใส่พิจารณาเอาคือวานละ
จ้า
สนับสนุนสนับสนุนรัฐบาลสนับสนุนฉลากกินแบ่ง
จ้า
เออเอออันส่วนว่าทั้งเอกชนเฮากับเบิ่งเอาพิจารณาเอา
จ้า
แต่ว่าอาตมาก็มั่นใจอยู่ดอกว่าเลขเที่ยวนี้บ่น่าสิหลุดดอก
ค่ะ
งวดนี้เป็นงวดที่สิบ สิบหกแล้วเด้
แม่นค่ะ
สิบหกหรือสิบเจ็ดนี่ล่ะ
ค่ะ
เออมันมันลอยไปหางวดแล้วเด้กับงวดตรงนั้นหั่น
ค่ะ
อืมแต่ว่าสูตรสูตรที่สามน่ะสูตรที่สามมันเข้าคู่กันมาเข้าทั้งสองโตนะมาสองงวดซ้อนแล้ว
จ้า
เดี๋ยวนี้มันได้เจ็ดแปดโอ้ยว่ามัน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 อันนี้คากอยู่เด้เที่ยวที่ไอ้สูตรที่สามเนี่ยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อืมนั่นละก็ตามนั่นละตามนั่นละ
เอาเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวขน่อยทวนก่อนอันชุดบนนี้กะสิมีสิบเจ็ดสิบแปดสองเจ็ดสองแปดเนาะค่ะเนาะ
จ้าจ้าแม่น
เน้นสิบเจ็ดตัวรองคือสิบแปดชุดบนนะคะ
ชุดบนบ่
จ้าแม่นค่ะ
ชุดบนบ่แม่นนะ
เอาเขาหน่อยเขาเขียนสิบเจ็ดสิบแปดสองเจ็ดสองแปดอันอันหมายถึงว่าอันคลิปก่อนนี่นี่ที่สองตัวนะคะ
เออแม่นละแม่นละมันก็มีอยู่สี่ชุดท่อนนะ
จ้าแล้วก็ล่างนี่ก็สิบเจ็ดกับสิบแปดเนาะค่ะ
เออแม่นแต่ว่า
ดับล่างดับล่างสอง
ถูกต้อง
อืมค่ะมันนี้เพิ่มเติมเลขสามตัวเข้ามานะคะ
อ่ามีตัวใดเนี่ยลองทวนดู
อ่าสามตัวนี่ก็สิมีสี่หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดสองศูนย์สองเจ็ด
อืม จ้า
ค่ะมื้อนี้หลวงพ่อก็เน้นให้สี่หนึ่งเจ็ดกับศูนย์เจ็ดสองนะคะ
อ่าอ่าโชคดีมันหมานเด้อสุขคนเด้อ
ค่ะ
อ่าอย่าลืมอย่าลืมเด้อคันคันโชคดีพระอรหันต์ในบ้านเฮาก็ดูแลให้ดีก่อนเบื้องต้น
จ้า
อ่าโยมพ่อโยมแม่คุณพ่อคุณแม่เฮาอยู่ในบ้านดูแลท่านก่อนสุผู้สุคนเอาโชคดีมันมัน
ค่ะสาธุค่ะ ขอบคุณนะคะหลวงพ่อค่ะกราบนมัสการค่ะ จ้าสาธุค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะแนวทางตัวเลขจากหลวงพ่ออุดรนะคะมื้อนี้หลวงพ่อเราได้จับคู่ตัวเลขสามตัวให้นะคะ ซึ่งหลวงพ่อเราจับเลขสามตัวมาแล้วเนี่ยสามงวดงวดนี้เป็นงวดที่สามเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเอาวันนี้นะคะ พี่น้องคะแนวทางของหลวงพ่ออุดรโค้งสุดท้ายสำหรับ คำขึ้นนี้เนาะค่ะเนาะพี่น้องคะชุดบนค่ะ บน สี่ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง กับ ศูนย์ สอง เจ็ด นะคะ พี่น้องคะชุดบนสามตัวเนี่ยหลวงพ่อเราเน้น สี่ หนึ่ง เจ็ด กับ ศูนย์ เจ็ด สอง นะคะบัดนี้สองตัวบนนะคะสองตัวบนมี หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด สอง เจ็ด สอง แปด หลวงพ่อเราเน้น หนึ่ง เจ็ด นะคะ หนึ่ง แปด นี่เป็นตัวร่องเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะบัดนี้ส่วนชุดล่างนะคะล่างค่ะมี หนึ่ง เจ็ด กับ หนึ่ง แปด นะคะล่าง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด ดับสองล่างเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเอาจังไรก็อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมค่ะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เขามีสิทธิ์หลุดทุกๆตัวนะคะนำมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนเป็นแนวทางหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนโชคโชคมันมาลำลำรวยๆเฮงๆปังๆค่ะ ขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีเป็นน้ำกันสุขุสุขนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะ จากหลวงพ่ออุดรค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะ พี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลข เด็ดๆดังๆ จากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ค่ะก็จะได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนไปก่อนค่ะ เอาไว้พอกันใหม่ก็ไปในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ